ก็เป็นคนธรรมดา
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลมๆ
ปุงปุงปุง โต
กินเที่ยวเชี่ยวชาญนะฮะ
เชี่ยวชาญ
วันนี้ทริปนี้เนี่ยพวกเราสองคนนะฮะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยชมที่ไหนไปกินที่ไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
ต้องมาติดตามนะคะว่าวันนี้จะไปทำอะไรบ้าง
ให้ดูจากบรรยากาศการแต่งกายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะพวกเราจะไปไหนกันครับทริปนี้ครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็น
เย้ ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอรับกระเป๋าก่อนนะคะ ไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหน
ก็เป็นคนธรรม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะที่ถือว่าขึ้นชื่อมากที่เมืองนี้นะฮะ
ค่ะ วัดพระผุด
คือฉายาชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับจริงๆแล้วก็ชื่อวัดพระทองนั่นเอง
อืม ค่ะเป็นพระที่ผุดขึ้นมาจากพื้น
ครับ ครับตามตำนานจริงๆแล้วนะฮะเขาก็ประมาณว่าเด็กอะนำกระบือมาผ่านแถวนี้
ค่ะ
ดันนำเชือกเนี่ยที่ผูกกับกระบือของเขาเนี่ยมาผูกไว้กับสิ่งหนึ่งที่มันแหลมๆขึ้นมาผุดขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วนะฮะตามตำนานก็บอกว่าเด็กคนนี้ก็ได้มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ได้เสียชีวิตไป
ขึ้นมาอืม ใช่กลับบ้านไปแล้วก็เสียชีวิต
กระบือที่ถูกผูกกับหลักตรงนั้นเนี่ยก็เสียชีวิตเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ได้มีการมาสืบกัน
ก็ตายเหมือนกัน
ขุดกันได้เจอพระพุทธรูปองค์นี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นตำนานนั่นเองของวัดวัดนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครได้มาภูเก็ตก็อย่าลืมมาที่วัดพระทองนะคะ
ใช่ครับมาสักการะกันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
Unseen in Thailand ด้วยนะฮะที่นี่
ใช่แล้วค่ะ มาดูกันนะคะ
ครับผม
ก็เป็นคนธรร มดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน
เอาละครับ ตอนนี้เราสองคนนะฮะก็มาอยู่ท่าเรือ love andaman ท่าเรือนี้ครับถือว่าเป็นท่าเรือที่มาตรฐานมากๆ ในย่านนี้ถือว่ามีชื่อมากๆเลยนะครับ
เขามีให้เลือกหลายเกาะนะคะ วันนี้ว่าจะไปดำที่ไหนบ้าง แต่วันนี้เราเลือกที่จะไปหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ
อ้าวนะฮะแน่นอนครับนี่เป็นท่าเรือที่มาตรฐานนะพอขึ้นไปบนเรือปุ๊บเขาก็จะมีแจกอุปกรณ์ดำน้ำพวก snorkel ท่อหายใจก็ที่นี่พิเศษมากเลยนะฮะมีตีนกบด้วย
ใช่
นะครับหรือฟินนั่นเองนะฮะ
ให้ดำน้ำให้ว่ายน้ำกันให้ง่ายขึ้น
ครับมื้อตอนมาช่วงเช้านี้ฮะก็จะมีบริการอาหารเช้าด้วย
ใช่ สำหรับใครที่มาเช้าต้องตื่นเช้านะคะ แล้วไม่ได้ทานอะไรมาก็มาทานที่นี่ได้นะคะ
อ่านะฮะถือว่าเป็น
เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง
เป็นท่าเรือที่มาตรฐานมากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนะก็แนะนำครับที่นี่เลยฮะ love andaman นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมอแกนนะฮะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นั่นเองนะครับนะก็ชาวเผ่านี้นะฮะเป็นชาวเผ่าที่เขาบอกว่ามาจากทางมะริดนะฮะเป็นชาวเผ่าที่เล่ร่อนนะฮะไปตามท้องทะเลต่างๆเลยนะครับในอดีตเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่บนเรือนะฮะแล้วก็เล่ร่อนไปตามที่ต่างๆไปเกาะต่างๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะเขาก็มีที่อยู่อาศัยคือเกาะนี้นั่นเองนะฮะในอุทยานแห่งชาติเขตสุรินทร์นะครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉัน
ก็ตอนนี้ก็เป็นมื้อกลางวันของเรานะฮะ Love Andaman ก็จัดให้เป็นบุฟเฟ่ไม่ได้เป็นแบบข้าวกล่องนะฮะโดยทั่วไปนะครับก็จะมีอาหารอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างด้วยกัน นะฮะวันนี้ก็จะมีแกงจืดต้มต้ม ต้มไก่ แกงจืดไก่ นะฮะแล้วก็มีไก่ทอดมีเปรี้ยวหวานทะเลแล้วก็มีผัดผักนะสามารถเติมได้นะครับเป็นร้านบุฟเฟ่เลย
ผลไม้
นะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะฮะกินกินข้าวเราต้องกินหวานครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสับปะรด แต่อันนี้ก็คือเราทานบนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะแต่ในหมู่เกาะนี้นะครับก็จะมีบ้านพักด้วย
ใช่ บ้านพักให้ใครที่อยากจะมานอนบนเกาะนะคะ
นะ ครับ
ก็สามารถนอนได้ แล้วก็ใครที่ชอบกางเต็นท์ อา
ครับ
เพื่อนเราหลายคนชอบกางเต็นท์
อ่ามีเหมือนกันนะฮะบรรยากาศนะครับริมทะเลเลยตรงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะ
นะฮะอ่า
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ